สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มารีวิวสินค้านะครับ วันสบายๆนะครับ วันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับผมก็วันนี้นะครับทางร้านก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ นั่นคือถังกรองน้ำบ่อปลาขนาด ยี่สิบ ลิตรที่มีวาล์วแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางน้ำเข้าด้านล่างนะครับ แล้วก็ออกด้านบนนี้นะครับ และที่สำคัญสินค้าตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ เพราะว่าเราจะมีตัว ทำการนะครับปล่อยขี้ปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้กรณีที่เกิดขี้ปลานะครับ ที่สะสมอยู่ใต้ ด้านล่างนะเวลาที่น้ำเข้าด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ขี้ปลาก็จะตกตะกอนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ สามารถที่จะปล่อยตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วในการปล่อยขี้ปลาออกไปนะครับ ก็สามารถหมุนเปิดปิดได้ แล้วก็ ทำให้ขี้ปลาที่สะสมอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ออกมาตามรูนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็สามารถปิดวาล์วใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เรานะครับไม่ต้องไปคอยที่จะดึงพวก เครื่องกรองนะครับ ออกมาจากถังทำให้สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมอันนี้เป็นสินค้าใหม่ของเราที่ไม่มีร้านอื่นแน่นอนเลยนะครับ ผมวันนี้มาพร้อมกับสองสีนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีครีมนะครับ สีครีมนะครับ ดูหรูหรามากเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ สีครีมนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สีครีมนะครับ ผม ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นทางน้ำเข้านะครับ ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆผ่านเครื่องกรองออกมา แล้วก็เข้าออกทางนี้นะครับ แล้วก็ น้ำก็จะออกด้านนี้นะครับ ผม อ่าฮะอันนี้สีครีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝานะครับ นี่เป็นฝานะครับ ฝาสีครีมก็ทำการแบบ ปิดแบบล็อกนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับผม นะครับ อันนี้สีครีมนะครับ ต่อมาอันนี้คือสีดำนะครับ สีดำก็จะดูหรูหรานะครับ ผมสวยงามนะครับ สีเข้มนะครับ สวยนะครับ คลาสสิกดีมากเลยนะครับผมตัวผมเองชอบสีนี้เลยนะครับ ผมว่า ถ้า ไปใช้กับบ่อปลานะครับ มันก็จะขับให้สีน้ำเงินนี้ออกมานะครับ ผมว่าดูสวยนะครับผม อ่านะครับ นี่คือสีดำนะครับ ผมส่วนสีครีมนะครับ ก็อ่าเนี่ยครับตั้งคู่กันเลยนะครับ ก็จะดูอ่าความหรูหรานะครับ มีความหรูหรา มีความสวยงามนะครับ มีความหวานนะครับเนี่ยฮะตั้งคู่กันนะครับ ก็จะเห็นว่า สองสีนี้นะครับ มีความสวยงามที่ ต่างกันนะครับ ผมแล้วแต่ว่าท่านไหนนะจะดีไซน์บ่อปลาของท่านเนี่ยออกมาอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่มีฝาขออนุญาตปิดฝานะครับ อ่า อ่ะนี่ครับ ก็จะเห็นว่านะครับสองสีนะครับ มี ความสวยงามที่ ต่างกันนะครับผมแล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะชอบแบบไหนนะครับผมอ่าอันนี้นะครับ อ่านะครับหูหิ้วนะครับของสีครีมนะครับก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับส่วนของสีดำนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับผม อ่าแล้วแต่ไหนชอบแบบไหนนะครับแล้วแต่บ่อของท่านเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อนะครับสีอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับมีสองสีให้เลือกนะครับผมแต่ละสีก็สวยไปกันคนละอย่างนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับเป็นสินค้าใหม่ของเราเลยนะครับผมตัวนี้ สามารถที่จะช่วยประหยัดเวลาในการที่จะทำความสะอาดนะครับของตัวถังได้อย่างดีเลยนะครับผมไม่ต้องคอยเอาถังไม่ต้องคอยเอาไอ้ตัวไส้กรองนะครับออกมาจากถังนะครับผม แค่ปล่อยนะครับผมขี้ปลาที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่น้ำเข้าตรงข้างล่างเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยมันจะดันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขี้ปลาเนี่ยมันจะสะสมอยู่ข้างล่างนะครับผม แค่ตรงนี้นะครับคอยปล่อยขี้ปลาออกมาเวลาที่ รู้สึกว่าไอ้ตัวพวกเครื่องกรองของเรามันตันนะครับผมก็แค่เปิดสวิตช์นะครับนะ พวกขี้ปลาอะไรต่างๆก็ไหลออกมาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ง่ายจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับเพราะว่าเราเองก็ขายมาระยะหนึ่งแล้วแหละเพียงแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้เอามาทำรีวิวนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมารีวิวสินค้าตัวนี้ให้ทางผู้ชมได้รู้ได้ดูเลยนะครับว่ามันสวยงามนะฮะดีแค่ไหนนะครับผมก็น่าใช้มากๆนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ